ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ
รวยทันตาเห็นด้วยการสร้างบุญสิบประการ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมและก็ข้อคิดสอนใจ เรื่องของการทำบุญ เพื่อให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และรวยทันตาเห็นในชาตินี้ หลายๆท่านคงจะเคยไปตระเวนทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ใครบอกว่าที่ไหนดี ที่ไหนทำบุญแล้วจะมีโชค มีลาภ เราก็ต้องไปลองดูสักครั้ง แม้ว่าสถานที่แห่งนั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมและข้อคิดเรื่องของการทำบุญด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบมาให้รับชม ซึ่งเป็นการทำบุญในทางพระพุทธศาสนา ที่เราสามารถทำได้ทุกที่ ทำได้ตลอดเวลา แม้ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหน เราลองมาดูกันครับว่า สิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญสิบประการ เพื่อให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยทันตาเห็นนั้นจะมีวิธีไหนบ้างครับหนึ่ง การทำบุญด้วยการให้ทาน หรือที่เรียกว่าทานมัย อันหมายถึงการรู้จักให้ การรู้จักเสียสละ หรือการรู้จักเผื่อแผ่และแบ่งปันผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง หรือข้าวของเครื่องใช้ ก็สามารถให้เป็นทานได้ทั้งสิ้น และไม่ว่าเราจะให้ทานแก่ใครก็ตาม ก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้น เพราะการให้ทานเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ลดความตระหนี่ถี่เหนียว และความคับแคบในจิตใจของเราให้น้อยลง ทำให้เราไม่ยึดติดในสิ่งของหรือทรัพย์สมบัติ อีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานแก่ผู้นั้น ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ และต่อสังคมโดยส่วนรวมด้วย การให้ทานนี้เราอยู่ที่ไหนก็สามารถจะทำได้ และเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินอย่างเดียว อาจจะเป็นการแบ่งปันของกินให้แก่คนอื่น หรือให้แก่เพื่อนบ้าน เพื่อนที่ทำงานก็ได้เช่นกัน และที่สำคัญอย่างมาก สิ่งของที่เราบริจาค หรือให้เป็นทานแก่ผู้อื่นนั้น จะต้องเป็นสิ่งของที่มันยังใช้ได้ ไม่ใช่เป็นการกำจัดของเหลือใช้ที่มันหมดอายุแล้ว หรือหมดคุณภาพไปแล้ว เอาไปให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง เราควรจะเอาสิ่งของที่มันยังใช้ได้ และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไปให้เป็นทานจะดีกว่า และผลของการให้ทานนั้น จะทำให้เราเกิดความปิติ และอิ่มเอิบใจ ที่เขาเรียกว่าอิ่มบุญจากการให้ทานนั่นเองครับ สอง การทำบุญด้วยการรักษาศีล หรือที่เรียกว่าศีลไมย คำว่าศีลหมายถึงข้อบัญญัติในทางพระพุทธศาสนา ที่กำหนดการปฏิบัติในทางกายและวาจา เช่นศีลห้าหรือศีลแปดเป็นต้น การรักษากายและวาจาให้เรียบร้อย เป็นการฝึกฝนเพื่อไม่ให้ตัวเราไปเบียดเบียนผู้อื่น และในขณะเดียวกันก็เป็นการลด ละ เลิก ในการกระทำความชั่ว มุ่งกระทำแต่ความดี อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำลงไป อย่างเช่น ไม่นอกใจคู่รักของตนเอง ไม่ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกกัน ไม่โกหกหลอกลวง เพื่อขายของไม่ดีให้แก่คนอื่น หรือไม่กินเหล้าเมายาจนทำให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการรักษาศีล และเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผลบุญในการรักษาศีลนั้น จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็นและสุขุมด้วยครับ สาม การทำบุญด้วยการเจริญภาวนา หรือที่เรียกว่าภาวนามัย ซึ่งเป็นการทำบุญอีกรูปแบบที่มุ่งพัฒนาจิตใจและสติปัญญา เพื่อทำให้จิตใจสงบ และเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง หลายๆท่านอาจจะทำเป็นประจำอยู่แล้ว อย่างเช่นการนั่งสมาธิวิปัสสนา แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ค่อยมีเวลา หรือคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากเกินที่จะทำได้ ก็ลองเริ่มทำด้วยวิธีง่ายๆ อย่างเช่น การสวดมนต์ด้วยคาถาสั้นๆ เพื่อบูชาพระที่เราเคารพก่อนนอนก็ได้ เช่น คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร หรือคาถาหลวงปู่ทวดเป็นต้น เพราะการสวดมนต์เป็นประจำ อย่างน้อยก็เป็นการน้อมนำจิตใจของเราไปสู่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต เป็นการเตือนสติให้เรายึดมั่นในการประพฤติชอบปฏิบัติชอบตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ และผลบุญจากการเจริญภาวนานั้น จะทำให้เรามีสติ และเกิดปัญญามากขึ้นครับ สี่ การทำบุญด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน หรือที่เรียกว่าอปจายนามัย หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ถึงว่าการประพฤติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง อย่างเช่นผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ หรือการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตา หรือการอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติให้ความเคารพต่อความคิด และความเชื่อต่อวิถีปฏิบัติของบุคคลอื่น หรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรา ก็เป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของเรา จะช่วยทำให้สังคมในทุกระดับเกิดความเข้าใจต่อกัน และยังช่วยทำให้ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบสุข จึงถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง และผลบุญจากการที่เราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น จะทำให้เราเกิดความเมตตาต่อกันครับ ห้า การทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบ หรือที่เรียกว่าไวยาวัจนะไมย ซึ่งเป็นการทำบุญที่คอยให้ความช่วยเหลือแก่สังคมรอบข้าง และในการทำกิจกรรมความดีต่างๆ อย่างเช่น เราช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ไม่นิ่งดูดาย เพื่อให้ท่านหาเลี้ยงเราฝ่ายเดียว หรือช่วยสอดส่องดูแลบ้านให้กับเพื่อนบ้าน ในยามที่เขาต้องไปธุระต่างจังหวัด หรือช่วยแบ่งเบางานของเพื่อนในที่ทำงาน เพื่อให้แล้วเสร็จทันเวลา รวมทั้งการให้กำลังใจแก่ผู้อื่น ที่เขากำลังมีความทุกข์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง และผลบุญจากการช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบ ก็จะช่วยให้เราเกิดความรักความสามัคคีต่อกันมากขึ้นด้วยครับ หก การทำบุญด้วยการให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หรือที่เรียกว่าปฏิทานมัย ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรก็ตาม แล้วก็เปิดโอกาสเพื่อให้คนอื่นได้มาร่วมทำบุญกับเราด้วย เราไม่ขี้เหนียวหรืองกบุญเอาไว้คนเดียว เพราะคิดอยากได้บุญใหญ่ไว้คนเดียว อย่างเช่นหากเราคิดอยากจะทำบุญสร้างหอระฆัง สร้างศาลา สร้างโบสถ์ ก็เปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมสร้างบุญกับเราด้วย เราไม่คิดที่จะทำบุญเพียงคนเดียว หรือการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มาร่วมทำงาน และได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการเชิญชวนญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการทำบุญในข้อนี้ด้วย และผลบุญด้วยการให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา จะช่วยทำให้เราเป็นคนที่ใจกว้าง และปราศจากอคติต่างๆ เพราะเราพร้อมใจที่จะเปิดใจรับผู้อื่นครับ เจ็ด การทำบุญด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ หรือที่เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย ซึ่งเป็นการยอมรับหรือยินดีในการทำความดี หรือการทำบุญของผู้อื่น เมื่อเห็นใครทำบุญมา เราก็รู้สึกชื่นชมและยินดีไปด้วย โดยที่เราไม่อิจฉา หรือไประแวงสงสัยในการทำความดีของผู้อื่น อย่างเช่นเพื่อนเราได้เดินทางไปทำบุญมา เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ที่เพื่อนมีโอกาสได้ไปทำบุญ โดยที่เราไม่คิดอิจฉาเพื่อน หรือไปคิดอกุศล เพราะการที่เราไม่คิดในแง่ร้ายกับคนอื่น จะทำให้เรามีจิตใจที่ไม่เศร้าหมอง แต่จะแช่มชื่นและมีความสุขอยู่เสมอ เพราะการที่เราได้ยินดีกับกุศล และผลบุญต่างๆอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำเองโดยตรงก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งครับ แปด การทำบุญด้วยการฟังธรรม หรือที่เรียกว่าธรรมะสวนะมัย การฟังธรรมนั้นจะทำให้เราได้ฟังเรื่องที่ดี และเรื่องที่มีประโยชน์ ทั้งต่อสติปัญญา และการดำเนินชีวิต ซึ่งการฟังธรรมนั้น นอกจากที่เราจะไปฟังที่วัด หรือไปฟังจากพระท่านโดยตรงแล้ว เราก็อาจจะฟังจากสื่อต่างๆ หรือฟังจากผู้รู้ก็ได้เช่นกัน และนอกจากหลักธรรมในทางศาสนาแล้ว ก็ยังรวมไปถึงการฟังในเรื่องจริง เรื่องที่ดีมีประโยชน์ ที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้และเกิดปัญญาด้วย แล้วผลบุญจากการฟังธรรมนั้น จะทำให้เราเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆยิ่งขึ้นครับ เก้า การทำบุญด้วยการแสดงธรรม หรือที่เรียกกันว่าธรรมเทศนามัย การให้ธรรมะ หรือการให้ข้อคิดที่ดีแก่ผู้อื่น ด้วยการนำธรรมะ หรือเรื่องที่ดีที่เป็นประโยชน์ไปบอกต่อ หรือให้คำแนะนำให้คนอื่นได้รู้จักวิธีการในการดำเนินชีวิตที่ดี อย่างเช่น เราสอนวิธีการทำงานให้แก่ผู้อื่น หรือแนะนำหลักธรรมที่ดีที่เราได้อ่านได้ยิน หรือได้ฟังมา และปฏิบัติแล้วได้ผล เราก็แนะนำต่อให้แก่เพื่อนๆ หรือญาติพี่น้องเป็นต้น ซึ่งผลบุญจากการแสดงธรรมนั้น นอกจากจะทำให้ผู้อื่นได้รับรู้ในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์แล้ว ยังจะทำให้ผู้ที่ได้บอกกล่าวได้รับการยกย่องสรรเสริญอีกด้วยครับ สิบ การทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม หรือที่เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม คือการไม่ถือทิฏฐิ หรือเอาแต่ความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ แต่ให้รู้จักแก้ไขปรับปรุง พัฒนาความคิดเห็น และความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้ถูกต้องตามธรรมอยู่เสมอ หรือจะเรียกว่าให้เรารู้จักคิด และประพฤติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนั่นเอง ซึ่งการทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสมนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อสุดท้าย แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะไม่ว่าเราจะทำบุญใดทั้งเก้าข้อที่กล่าวมาแล้ว หากเราไม่ได้ตั้งอยู่ในทำนองคลองธรรม การทำบุญนั้นก็จะไม่บริสุทธิ์ และก็ให้ผลได้ไม่เต็มที่ และการทำบุญที่จะทำให้เราได้ผลบุญมากหรือน้อย ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเตือนสติว่ามีหลักเกณฑ์อยู่สามประการ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ผู้รับจะต้องเป็นผู้ที่มีศีลและมีคุณธรรมความดี นอกจากพระสงฆ์หรือนักบวชแล้ว จะเป็นคนทั่วไปก็ได้เช่นกัน ถ้าผู้รับเป็นคนดี ผู้ทำนั้นก็จะได้บุญมาก หากผู้รับเป็นคนไม่ดี เราก็อาจจะได้บุญน้อย เพราะเขาอาจจะอาศัยผลบุญของเราไปกระทำความชั่วได้ อย่างเช่น เราให้เงินช่วยเหลือคนอื่น แต่เขากลับเอาเงินนั้นไปใช้ในทางที่ไม่ดี จนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเป็นต้น สอง วัตถุและสิ่งของที่เราให้ต้องบริสุทธิ์ หรือเราได้มาโดยสุจริต ซึ่งเป็นของที่เหมาะสมและมีประโยชน์ต่อผู้รับ อย่างเช่นเสื้อผ้า หรือของเล่นเด็กที่ยังดีและมีคุณภาพอยู่เป็นต้น ซึ่งของที่ให้ดี ผู้ทำนั้นก็จะได้บุญมาก แต่ถ้าหากเราได้ของมาโดยทุจริต แม้ว่าจะเอาไปทำบุญ เราก็จะได้บุญน้อย สาม ผู้ให้จะต้องมีศีล มีธรรม และมีเจตนาที่เป็นบุญกุศลในการทำบุญด้วย เราจึงจะได้บุญมาก นอกจากนี้ทั้งเจตนาหรือจิตใจในขณะทำบุญก็เป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่ง คือทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากการให้ หากผู้ให้มีความตั้งใจดี ตั้งใจทำบุญ เมื่อได้ทำบุญแล้ว ก็รู้สึกเบิกบานใจ คิดถึงบุญกุศลที่ได้ทำเมื่อใด จิตใจก็รู้สึกผ่องใสเมื่อนั้น ถ้าเช่นนี้ก็จะทำให้เราได้บุญมาก แต่ถ้าหลังจากทำบุญแล้ว เราไม่รู้สึกว่ามีความสุข หรือใจไม่สงบ ไม่รู้สึกเบิกบาน ผลบุญนั้นก็จะลดน้อย ถอยลงตามเจตนาครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม การสร้างบุญทั้งสิบประการ ทั้งหมดที่เราได้ชมมานี้ จะเห็นได้ว่าใครก็ตาม แม้จะไม่มีโอกาสให้ทาน อันเป็นการทำบุญที่ง่าย และเป็นรูปธรรมที่สุด แต่เราทุกคนนั้นก็ยังสามารถที่จะเลือกทำบุญในลักษณะอื่นๆได้อีกถึงเก้าประการด้วยกัน และก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ยาก อย่างเช่น การอ่อนน้อมถ่อมตน การช่วยเหลือ หรือแนะนำเรื่องที่ดีให้แก่คนอื่น การไม่ถือทิฐิ หรือการร่วมยินดีกับการทำบุญของคนอื่นเป็นต้น เพียงแค่นี้ก็ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขแล้ว ดังนั้นเมื่อเราเริ่มต้นทำบุญเมื่อใด บุญก็จะส่งให้เห็นผลเมื่อนั้น ถ้าเราอยากรวยทันตาเห็น ไม่ว่าจะรวยบุญ รวยเพื่อน รวยน้ำใจ รวยทรัพย์สินเงินทอง หรือรวยความสุขในชาตินี้ เราก็จงมันสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการทำบุญทั้งสิบประการนี้อยู่ตลอดเวลาครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ